มหายานปริทรรศน์ตอนที่สอง การก่อกำเนิดอุดมคติแห่งพระโพธิสัตว์ เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้อาตมาภาพจะขอนำธรรมะเรื่อง การก่อกำเนิดอุดมคติแห่งพระโพธิสัตว์ มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง เพื่อสืบเนื่องต่อจากรอยปริ แยกในสังฆมณฑล อันเป็นปฐมเหตุให้เกิดแนวคิดใหม่ ดังที่ได้กล่าวไว้ในครั้งก่อน เมื่อฝ่ายมหาสังธิกะได้ยกระดับพุทธภาวะ ให้สูงส่งเหนือโลก และในขณะเดียวกันก็ได้ตั้งข้อสังเกตว่า แม้ความเป็นพระอรหันต์ก็อาจจะยังไม่สมบูรณ์พร้อมในทุกด้าน ณ จุดนี้เองก็ได้เกิดช่องว่างทางอุดมคติขึ้น ในหัวใจของพุทธศาสนิกชนจำนวนไม่น้อย พวกเขาเริ่มตั้งคำถามว่า หากเป้าหมายสูงสุดคือการเป็นพระพุทธเจ้าอันประเสริฐ แล้วไฉนเราจึงต้องจำกัดเป้าหมายของตน ไว้เพียงการเป็นพระอรหันต์ซึ่งเป็นเพียงสาวกยาน หรือยานของผู้ฟังที่มุ่งนำพาตนเองให้พ้นทุกข์แต่เพียงลำพัง คำถามนี้เองได้กลายเป็นเสียงเพรียกหาอุดมคติใหม่ อุดมคติที่ยิ่งใหญ่กว่า กว้างขวางกว่า และเปี่ยมด้วยมหากรุณายิ่งกว่า และคำตอบที่ปรากฏขึ้น ก็ได้สั่นสะเทือนวงการพระพุทธศาสนาไปตลอดกาล นั่นคือ อุดมคติแห่งพระโพธิสัตว์ คำว่าโพธิสัตว์มาจากคำสองคำรวมกันคือ โพธิ แปลว่าการตรัสรู้ และสัตวะ แปลว่าผู้ข้องอยู่ หรือสรรพสัตว์ เมื่อรวมกันจึงมีความหมายว่า ผู้ที่มุ่งมั่นจะตรัสรู้เพื่อประโยชน์สุขของสรรพสัตว์ทั้งปวง นี่คือหัวใจที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง ในขณะที่อุดมคติของพระอรหันต์คือการดับเพลิงแห่งกิเลสในใจตนให้สิ้นเชื้อโดยเร็วที่สุด อุดมคติของพระโพธิสัตว์ กลับมองว่าการดับไฟในบ้านของตนเพียงหลังเดียว ในขณะที่บ้านของเพื่อนบ้านนับล้านหลัง ยังคงลุกไหม้อยู่นั้น ยังมิใช่ความสมบูรณ์ที่แท้จริง พระโพธิสัตว์จึงได้ตั้งมหาปณิธานอันยิ่งใหญ่ คือการปลุกโพธิจิต อันหมายถึงจิตที่มุ่งมั่นต่อการตรัสรู้ให้เกิดขึ้นในใจ จิตดวงนี้ประกอบด้วยองค์ประกอบสำคัญสองประการคือ มหาปัญญาที่ปรารถนาจะบรรลุถึงพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณอันสูงสุด และมหากรุณา คือความสงสารอันไพศาลที่ปรารถนาจะช่วยเหลือสรรพสัตว์ทุกรูปทุกนาม ให้หลุดพ้นจากทะเลทุกข์แห่งวัฏฏะสงสาร ด้วยแรงขับดันแห่งโพธิจิตนี้เอง พระโพธิสัตว์จึงเต็มใจที่จะเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏอีกนับกับนับกันอันประมาณมิได้ ท่านยอมเลื่อนการบรรลุพระนิพพานส่วนตนออกไปก่อน เพื่อที่จะได้มีเวลาบำเพ็ญบารมีอันยิ่งใหญ่ หนทางแห่งการบำเพ็ญบารมีนี้ถูกเรียกว่าปารมิตา หรือคุณธรรมอันยิ่งที่นำไปสู่ฝั่งฟากโน้น ซึ่งประกอบด้วยคุณธรรมหลักหกประการคือ ทาน การให้ ศีล การรักษากายวาจาให้บริสุทธิ์ ขันติ ความอดทนอดกลั้น วิริยะ ความเพียรพยายาม ทยานะ การบำเพ็ญสมาธิ และสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือปัญญา คือความหยั่งรู้ในสัจธรรมความจริง เส้นทางนี้จึงถูกขนานนามว่า โพธิสัตวยาน คือ ยานของพระโพธิสัตว์ ซึ่งต่อมาได้พัฒนาและเรียกตนเองว่ามหายาน อันแปลว่ายานใหญ่ เพื่อเปรียบเปรยว่า ยานลำนี้สามารถบรรทุกสรรพสัตว์ได้คราวละมากๆ เพื่อข้ามฟากไปสู่แดนนิพพาน บัดนี้อุดมคติใหม่ได้ถือกำเนิดแล้ว เป็นอุดมคติที่เชิดชูมหากรุณา ส่งเสริมการเสียสละ และเปิดหนทางสู่พุทธภาวะให้แก่ทุกคน มิใช่จำกัดอยู่เพียงคณะสงฆ์อีกต่อไป แต่แนวคิดอันยิ่งใหญ่และเปี่ยมด้วยจินตภาพเช่นนี้ ย่อมต้องการวรรณกรรมรูปแบบใหม่ เพื่อเป็นภาชนะรองรับและถ่ายทอดเรื่องราวอันน่าอัศจรรย์ของเหล่าพระโพธิสัตว์และพระพุทธเจ้าในแดนสุขาวดีต่างๆ แล้วคัมภีร์รูปแบบใหม่เหล่านี้มีหน้าตาเป็นอย่างไร มีเนื้อหาแตกต่างจากพระไตรปิฎกเดิมอย่างไร และได้นำเสนอหลักปรัชญาอันลึกซึ้งใดบ้าง ซึ่งอาตมาภาพจะขอนำมาสาธยายในวาระถัดไป ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร